สภาพการขนรส่งสินค้าออกโซโปจินยูเคดานสากลโบเตนเขวงลุงนำทามีจำนวนหลวงลายนับมือนับเพิ่มขึ้นภายหลังรัฐบาลมีมาตรการพร่นันธันจากการระบาดของเสื้อพยาติโควิด1 9ปัจจุบันได้มีลดติดข้างเป็นจำนวนหลวงลายยูเคดานสากลโบเตนเฮ็ดให้การสัญจรไปมาติดขัดพบความยุ่งยากเท่าวันและเท่าพุทธลา แมนซเฟอร์รถผุนึ่งทีได้ขับรถบรรทุกแกมักเดือยคันละ35หตันมาจากแขวงอุดมไซและนครหลวงเวียงจันทร์เพื่อส่งออกโซโปจีนไดมาติดข้างยูเคสบานบวบเปียกเกือบได้ซาวมือแล้วอันได้สร้างความยุ่งยากหลายด้านและยังได้เสนอมายังผักส่วนที่เกี่ยวของก็คือรัฐบาลสวยแก่ไขระบายรถขนส่งสินค้าให้ได้เข่าจีนไวเท่าทีจะไวได้ซื้อเทวันจากบ้านหลักสิบ คนทรงสิ่งขาดแต่วันที่สองคงจะสิบสองยังบรไรเขากินเพื่อเขานำทรัปลาพมิกินเข้าอึดน,นำก็อึดเงินกับม,มัดผมมีเยันซื้อกินอยากให้ทางคับเทิงมาเบิง้งมาระบายรถช่วยได้คะแนนเท่าออกข้าพเจ้าซื้อเท้าพุทธลามพวงเป็นซุปเปอร์ข,ขับรถเนาะที่ว่าทรงถิ่นข้า,สาเสด็จเนาะ ปัจจุบันนี้รถติดครับน,นี่ย้อนสายเหตุที่ว่าติดผ้าเขาสีเกียบออกไปมันมันมีจำนวนหลายเนาะจะสีสง่งเขาไปหานนผีที่อย่าพูดยับมาไดเด่นผีน,นี่นะเปิดครับคนเท่าดีรถให้เขาสิดผ้าสีาสาทรงออกมีหลายปบบได้สินค้าดีมาฮอนที่นี่แล้วถ็อว่าทั้งสร้างไอซีดี้บ่หรือว่าสาร้างเรียๆดี อาณาทำให้รถออกเข้าได้สะดวกสบายทีนะแต่ห้องก็บุ้งว่าเนที่แก้ไขทั้งทั้งใหนใมดเท้าน้อยู่นีก็สิบปลายมือแล้วนะอยากให้ทังอันนั้นขันเทิงขันมาแก้ไขในมดใท้เาได้เนาะเพราะว่ามาอยู่นีก็ทั้งกินเข้าได้ทั้งทุกอย่างได้มันเขาบริการเกี่ยมทิมาเผ็ดๆยู่นีเนาะอยากอยากให้อันนั้นทั้งอันขันเทิงนีรลงมาแก้ไขในใ้พวกในพวกเข้าแด้เนาะ อันตัวที่มันบูดมันเน่ามันเกิดซีเริ่มได้หนี่บกตู้อันนี้นี่ก็สามมื้อก็เน่าแลักหมูนี่ท่านว่ายังกักขังแบบสิบมื้อบ่สิบเอ็ดมื้อบ่ได้เข้าที่นี่ก็สินค้าเขาเจ้าก็ต๊หายไปเลยก็เข้าไปในจีนเขาเจ้ากับบัวหักของเขาดิเขาก็ได้แต่ค่าขนส่งเยอะแต่ว่าเครื่องของเขาเน่าแล้วเขาก็บบเอาอันเจ้าของเครื่องเขาก็บบัวหักขํงเขาเอง ไปจิ้มแล้วเนี่ยรถไปจิ้มมากคืออยากให้ทั้งคั้นเทิงองันมาแก้ไขให้ใช้เข้าเด้เนาะไว้เท่าไรแห่งดีว่ะสั่นไหมไว้เท่าไรแห่งดีล่ะในใบใบนี่นี่นะเนาะฐานพันธโทหลาดสว่างประจิตธรรมหัวหน้าแผนกตำรวจจราจรกองบัญชาการปองกันความสงบเขวงรลงน้ำทาให้ฮู่าสภาพรถติดยูเตดานสกลบอเตน นับเดต,ต,ต้นเดือนธันวา 2, สองพันสเอ็ดเป็นต้นมาได้เริ่มมีรถขนส่งสินค้าติดข้างยูเรียบตามแคมทางนับแต่หน้าเตยหาดานภาษีสกุลโบตินมีความยาวประมาณซาวกว่ากิโลเมตรเพื่อลดถาขนส่งสินค้าส่งออกไปโซปจินนับตงแต่วันที่13ธันวาเป็นต้นมานรถขนส่งสินค้าภายในแขวงและต่างแขวงในทั่วประเทศได้ลังไหลมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเฮ็ดไห่รถขนส่งสินค้า จำนวนหลายพันคันติดข้างยูเรียบตามเส้นทางสาเหตุของรถติดยต้ตนเส้นทางขับเขแคบมีการก่อสร้างการปวยรถเข่าจีนมีจำนวนหน่อยในแต่ละวันต่อสภาพการดังกล่าวแผนกตำรวจจราจรกองวัสดการป้องความสงบแขวงลงนำทาได้จัดตั้งกำลังลงระบายรถเอออดังกล่าวนับตแต่วันที่หนึ่งธันวาเป็นต้นมาได้จัดวางกำลังออกเป็นสามสุดสุดละจ็ดถึงแปดคน เพื่อประจำยู่จุดต,ต่างๆข้าพเจ้าบรรทุกหลักสว่างภรกิจธรรมภาวนาเนตำรวจจราจรปกสพไปนำพาติว่าได้นํำพาพลังงานจราจรแปลงเผาตัวลงมาเป็นบัตรที่อยู่เขตพักสนามเทศหนาด้้ยนะหาบเพิ่นโดยเฉพาะแล้วนาทีเวียกที่ว่าเขาตั้งสทานนั้นก็อเนกางรบายรถที่วมีการแยกฮันก นโงไลนเนาะที่ว่าคนส่นค้าจะเข้าออกอาประเทศจีคือว่าสาเหตุเอ่อต้นตอเกี่ยวกับมายานสหทั้งหมดโะ่ว่าติดเอ่อนา้วยพนในบ่นนบาบบ้านหน้าจํานวนหลายจะและเส้นทางก็ครับแคบแล้วก็มีการก่อสร้างกํานวได้จํานวนนึงเนาบางจุดเพ่คาให้มีการติดด้านนั้นที่1ด้านที่2นี้และการปล่อยรถ ยากในประเทศทองเข้าประเทศยินมันจีนน้อยเนาะถึงค่าให้ลดในติดแล้วไอ้อักการขนส่งพอชื่อว่าถ้าน่าที่ว่าจีนนวลเพื่ามาที่ที่นี่ก็ชื่อว่าเพื่อว่าทั่วประเทศเนาะแต่แต่เขาเหนื่อยชื่อว่าจีนขาดแต่แต่เขาเหนื่อยและเนาะพอชื่อว่าเท่านี่เริ่มจัดตั้งเปินว่าแต่เริ่มแต่วันที่หนึ่งเนาะเดือนที่สองสมัครไทนี้แต่ว่าเริ่มติดแท้ๆนี่ก็ประมาณวันที่สิบสามสิบสี่นิดเนาะเพื่อบอสมัครว่าจะเคลื่อนไ้า พอเปลี่ยนเดี๋วขยับไปเพื่อเล็กเพื่อน้อยจึงออกกับกายดานพาชีเนาะนก็พาพระเจ้ากับต้านาเจริจชนเพชรนพานี้เนาะก็หลักฐานนามรถทุกคนทางนักขับที่อยู่ในในการนําใช้รถุ่น้ำช้ถนนนี้ก็อยากเชียร์คล้องทุกภาคส่วนอยากให้มีความร่วมมือเนาะในการหาเหตุวิ่งคท้องแต่ละภาคส่วนให้มันม่องไว้ทันใจและโดยเฉพาะก็เรื่องประเทศจักรพอจีนนี้ก็อยากให้ มีการทับสินค้าของตนเองเนาะออกเพิ่มจำนวนลายเนาะเพื่อว่าให้ลดก้อนในการเออัดในระยะเส้นทางหรือเรื่องราวเดี๋ยวท่านที่ก่อท่านผู้จ้าโครงเรียองคองทองมืดเนาะภาพคส่วนนะครับพี่แล้วก็บรรดาเจ้าคลองคอนซัตโดยเจ้าคลองอนามสินค้าในการขนส่งสินค้าของตัวเองนี้ก่อนในการสัญจรเนาไต่มาเนาะให้ให้ให้ป็นวัดต่อคนหรือเรื่อการสัญจรเนาะตามรีเบลละการที่ว่าเพื่อใดกำหนดไว้หัน และเพื่อเรียกเรียงอันใดเพื่อเรียกเรียงในการเกิดอุบัติเหตุให้ลดลงเนาะและเพื่อชดวกในการชัญจรใน่อต่อไปนะพร้อมนั้นหองวาการเขวงลงนำทาได้ออกแจงการถึงหงวาการเขวงทั่วประเทศสบับเลียทีเจ9ดเก่าลงวันที 17, 3, 2, ่17เจธันวาคม2พันเเรื่องการแก่ไขสภาพรถติดอยู่ดานสกลบเต็นเขวงลงนำทาเนื่องจากว่าในระยะการแพร่ระบาดของพยาธิโควิด COVID -19 อเกยู่บรรดาแขวงของโซโปลาวเฮ็ดให้โซโปจีน เพิ่มความเข้มงวดในการอนุญาตให้คนและลดบรรทุกสินค้าเข้าประเทศ ึ่งปัจจุบันมีรถบรรทุกเข้ามาดานสากลโบเตนประมาณสห้อยหาสิบคันต่อมือแต่ดานฝ่ายจีนอนุญาตให้เข้าไปหนึ่งห้อยหาสิบคันต่อมืออันได้ทรงผลให้มีรถบรรทุกขนทรงสินค้าขางอยู่ดานสากลโบเตนและตามเส้นทางเป็นจำนวนหลวงลหลและเฮดให้เส้นทางเขตหน้าเตยหาดานสากลโบเตนมีความแออัดบ่สามารถสัญมโจรไปมาได้ นั่นเพื่อแก้ไขความแอรัดดังกล่าวเขวงรลงน้ำทาจึงมีความจำเป็นต้องได้โจะสัวขาวการสันจรของรถบรรทุกที่มีจุดประสงค์จะขนส่งสินค้าผ่านด่านสกลบอตินหาบอหาน สำหรับสินค้าทั่วไปแมนจะเริ่มโจเตวันออกเจงการเป็นต้นไปส่วนสินค้าประเภทกสิกรรมแมนจะเริ่มเตวันที่19เกธันวาถึงวันที่ท2ิธันวาสอ2พันเพื่อเจงให้ห้องบาการแขวงทั่วประเทศเพื่อเจงไปยังคะแนนการที่เกี่ยวข้องผู้ประกอบกันในแขวงของตนหับทราบและให้การหวมือในการแก้ไขปัญหาดังกล่าว